สวัสดีครับเพื่อนทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
ตอนนี้เราพบกันใน episode ที่ สองร้อยสอง นะครับ ในหุ้นไทยเราเริ่มเห็นสัญญาณดีๆ
ครับผม
ที่มีน้ำหนักอยู่ตัวหนึ่ง คือตัว Morning Star ในระดับเดือนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูกัน มา
โอเคได้ครับผม
ก่อนอื่นก็ขอพาดูตัว
ลองดู
เค ที ก่อน เค ที เป็นพอร์ตสาธิตนะครับ เป็น systemtrade ของเรา ในระดับ Weekly นะครับ เค ที เป็น Weekly ขับเคลื่อน กัน week ละหนึ่งครั้ง คือเย็นวันศุกร์นะครับ เมื่อ เมื่อวาน เมื่อวาน Market เปิดนะครับ
อืม
Market Market เปิดดูตรงนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ย
เขียวนะครับอืม
เป็นสีเขียวแล้วนะครับ จากที่มันแดงมา Market เปิดเราก็หุ้นตัวไหนที่มีอ่าเปลี่ยนจากจากที่ไม่ใช่เขียวเป็นเขียวเนี่ย นะครับ ใน week แรกเนี่ยเราก็เข้าไป นะครับ ก็ปรากฏว่ามี เอส ที เอ อยู่ตัวหนึ่งที่ ที่เขียวนะครับ เราก็เข้า เอส ที เอ ไป ครับผม
ครับผมอืม
มีตัวเดียวเลย ไม่ต้องคิดมากเลย
มาอาจจะค่อยๆดูมาสัปดาห์ละตัว
ครับ ก็ทยอยทยอยเข้าไปแล้วกันแล้ว เพราะว่าตลาดมันเปิดก็ ก็เล่นไปตามแผนนะครับ ตัว transaction ก็คือจะมีการ
ครับผม
buy เอส ที เอ หนึ่งตัวราคานี้นะครับ ราคาตลาดเลยตอน สี่โมง เอ่อ สิบห้า สิบหก หนึ่งห้า นะครับ ในพอร์ตก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับผม
เค ที ตอนนี้เราซื้อหุ้น สิบ ตัวตัวละประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น สองแสน บวกลบเนี่ยแหละครับ ประมาณนี้นะครับ
ครับผมอ่า
เท่าๆกัน ซื้อเท่าๆกัน น้ำหนัก สิบ ตัวก็จะเท่าๆกันนะครับ
ครับผมอืม
ก็ไม่มี ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรตื่นเต้น เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นไปตามระบบนะครับ อ่า มา
อืมมา
ทีนี้ขอพาดู list นี้นิดนึงว่า ในหุ้นไทยนะครับ ที่เราพบว่า มันเริ่มฟอร์มตัว ในระดับเดือนนะครับ กราฟ บาร์นี้เป็น bar month monthly นะครับ บาร์เดือน
อ่า
เนี่ยแท่งหน้าตาประมาณคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ ในหุ้นหลายๆตัวนะครับ เออ นี่ นี่ชื่อหุ้นนะครับ ก็เพื่อนๆก็ส่องๆดูเอาหน่อยแล้วกัน
ครับ
เราก็ไม่อยากจะ ขี้เกียจอ่านนะ แล้วก็จะเห็นว่า
อืม มีหลายมีตัวด้วยอืมมีหลายตัวนะคุณทัศน์อืม
หลายตัวหลายตัว ครับครับสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ ถ้าเขาปิดประมาณนี้นะครับ ก็จะถือว่าเป็นสัญญาณ bullish นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าปิดขึ้นเยอะๆหน่อย ต้องปิดขึ้นเยอะเลยล่ะ ถึงจะ ถึงจะโอเค นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ก็คือลากมาไกลอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ปิดบนๆแบบโซนบนๆได้เนี่ย นะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณ bullish เนาะ เนี่ยตัวนี้ใช่สองตัวนี้รวม
ครับผมอ่า
ถ้ารวมกันก็ใช่อยู่ดีอ่ะ เนี่ย ถ้าสองเนี้ยรวมกันก็ใช่อ่ะ ครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับสัญญาณแบบเนี้ย
อืม
นะ เยอะเลยนะครับ
มีโอกาสกลับตัวนะครับอืม
อ่าเยอะเลยเยอะเลยก็ลองไปเลือกกันดูแล้วกันว่า
อืม
บางบางทีเราอาจจะไม่ได้ลืมลืมไม่ได้เปิดตัวกราฟรายเดือนมานานพอกลับไปเปิดอีกทีนึงเนี่ย เออก็หลายตัวนะ หลายตัวเลย โอ อาร์ นะครับเนี่ย โหสุดยอดเลยลากมาสักไกลโอ้โห
อืม ทะลุทะลุทุนเลย
ครับ
ไอ พี โอ เลย
<laughs> เอามา ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับก็เชียร์ให้ปิดขึ้นไปสักหน่อยก็จะเป็นเป็น
เอ
Morning Star หน้าตัวนี้ใช่เลยนะ
ดูเอ ลองดู
ครับ
เอ โอ ที หน่อยที่คุณต่างเห็นเขาว่ากำไรดีจังเลย
เอโอทีเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมผมไล่นี้นิดนึงนะจะจบแล้วนะครับตัวเนี่ยตามนี้เลยนะครับ
ครับผม อืม
เนี่ยกลุ่มจะเรียกว่าค่อนข้างจะส่วนมากที่เห็นใน list นี้จะเป็นพวก defensive นิดนึง ครับ
อืม
นะใน list ที่คัดมามีแค่นี้แต่อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ผมไม่รู้นะ เอ โอที
เตรียมพร้อมเลยนะ
ครับผม
โอ้โห
กราฟเดือนนะ สัปดาห์
ก็เหมือนกับตัวนะคุณตั้งนะอืม
ไม่รู้สิ ถ้าจะมีนิดนิดนึงนะก็คือว่าตัว
นี่
ตัว ราคาที่ลงมาตรงเนี้ยนะครับ โมเมนตัมเขาแทบจะคงที่นะ นะครับมาถึงแม้จะไม่ขึ้นแต่ก็คงที่คงที่
อืม
พอมองไปที่ weekly เนี่ย ก็จะเป็นภาพที่คล้ายๆกันโมเมนตัมยกนิดๆนะครับ
อืม
ราคาลง
เกิดการ divergence อืม
โมเมนตัมขึ้นก็ถือเป็น bullish divergence อย่างหนึ่ง นะครับ
ครับผม
ก็ ไม่รู้เหมือนกันมันจะขึ้นไหมคุณหมายเอาสิเอาเลยคุณหมาย
ยังไม่ค่อยไว้ใจครับต้องมีตัวอื่น confirm อีกสักหน่อยครับ
ระวังนะคุณใหม่ซื้อปุ๊บเดี๋ยวโรคระบาดมาแย่เลยนะ
<laughs> ปิดสนามบินนี่ครับ อ่า
<laughs> คนไม่เที่ยวอะไรเงี้ยนะเออ
อ่า
ในหุ้นไทยหุ้นไทยเราเห็นตัวนี้แล้วกันนะครับ
อืม มีโอกาสนะมีโอกาสกลับตัวหลายตัวเลยนะครับ
อ่ามันมาเป็นกลุ่มๆอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ถือลองไว้เนาะ
สำหรับหุ้นไทย
อ่ามา crypto crypto เริ่มเขียวแล้วนะครับ
ครับผม โอ้โห
เมื่อคืน
ครับผมมาดูนะครับ
เมื่อคืนบิตคอยก็ เหมือนเลือกทางเลยคุณไหม
เดี๋ยวแล้วครับจะไปหกสามแล้วครับ
ครับครับเหมือนเลือกทางเลยพาดูบิตคอยกันดีกว่า
ครับ
บี ที ซี คือในภาพใหญ่ก็ยังอยู่ในนี้อยู่แหละอยู่ใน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  flag อยู่ แต่ถ้าเรามองภาพเล็กลงอ่ะ เนี่ยเฉพาะตรงเนี้ยเนี่ยนะครับ เมื่อคืนก็ ทะลุครึ่ง ครึ่งคู่ขนานขึ้นมา เนาะ
ครับ
หลังจากที่ sideway อยู่สักสิบกว่าวันนะครับ
อืม สวยมากเลยนะ
ก็โอเคเป็นเป็น
เขาก็เขาเขาก็ลงมาแตะชั้นเอาล่างหมดแล้วนะคุณตั้งเนาะครบพร้อมหมดเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับตีตั๋วเสร็จแล้วครับเนี่ย
สวยงามมาก
ครับผม
ใช่ครับ
เนี่ยไปแล้วเนี่ยเอา ตามนั้นเลย
ไปใหม่ละรอไป เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับรอ
ครับ ทองคำ ทองคำขึ้นไปยืนเหนือเส้นนี้แล้วนะครับ
ทองคำก็
นี่เหนือเส้นนี้แล้ว ยืนเรียกว่ายืน สองพันห้าร้อย มาหลายวันแล้วนะ สองพันห้าร้อย อยู่ตรงนี้
ครับผม
สองพันห้าร้อย นะ เอ๊ะได้ไหมเนี่ย สองพันห้าร้อย อ่ะ สองพันห้าร้อย อยู่ประมาณนี้นะครับ อืมก็เรียกว่ายังอันตรายนะ ถ้ายืนยืนเหนือ สองพันห้าร้อย สักระยะหนึ่งนี่คือปลอดภัยเรียกว่า
อ่า
ก็รู้สึกดีกว่านี้นะ
พร้อมเลย
อืม
ใช่ครับไปฟอร์มตัวใหม่อีกหน่อยครับ
ครับครับ
อืม ทองคำก็ขึ้น
เออ dollar index สิคุณไหม dollar index นี่เหมือนเลือกเลือกข้างเลือกทางแบบชัดเจนเลยนี่คุณไหมนี่
อ่าดีมากเลยครับ
ครับผมบาทแข็งเกินทั่วสกุลแข็งนะครับเพราะว่า dollar index มันอ่อน อืม
ครับ
ก็ยังมองว่าตัวนี้เป็นต้นทางนะเวลาเรามองบาทไทยนะคุณไหมนะเนี่ย บาทไทย
อืมใช่ครับใช่ครับ
อ่า ยู เอส ดี ไทยบาทเนี่ยนะครับก็เป็นภาพเดียวๆกันอย่างเงี้ย
อ่า
เออพอเขาเขาอ่อนเราก็แข็งขึ้นเป็นธรรมดา วิสามสามเก้าคุณไหม
ใช่ครับผม สามสามเก้าครับ
อือหื
ต้องมีผมบ้างอะต่อไปอะ
อ แน
สาธุ
่
ครับผม
มาสิสามสามเก้า
สามสามเก้ามันไม่ค่อยมีผมเลยเวลาสามเจ็ดสามแปดถึงจะมีผม
<laughs> ไม่ได้หรอกเออ ฮ่องกงก็ดีนะคุณไหมเนี่ย ตัวตัว เอช เค ห้าสิบ เนี่ย
กลับตัวมาหรือว่าไงครับ
เนี่ยมันมาอย่างนี้เนี่ยนี่เนี่ยภาพเนี้ย
ตั้งว่าดี อ่าเห็นไหมทรงก็ไม่เสียนะอ่าใช่ครับผม
อ่าเนี่ยเนี่ย ครับครับภาพเนี้ยสวยจริงๆแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดเข้าที่ดี
อืม
ครับ
ใช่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 
อืม
เลยเลยจุดเข้ามาแล้วนะ
เลยแล้วเลยแล้วคุณคุณไม่ทันแล้วคุณไหม
<laughs>
ให้ <laughs> คนอื่นเขาไปเถอะ เออ น้ำมัน น้ำมันก็ยังไซด์เวย์อยู่แถวนี้นะครับ แหมผมว่าลงแน่เลยว่าน้ำมันเนี่ยฮะ
อืม อ๋อมีโอกาสใช่ครับ
อืม อืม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  รอดูกันไป มีอะไรอีกอะ เออหุ้นอเมริกา ขอดูเป็นภาพ weekly นะครับ แหมที่เราคิดว่ามันจะลงคุณใหม่ดูสิ ยังไม่ยอมลงเลยนะเนี่ยดูสิ โอ้โห โหดจริง
อเมริกาอืม
โหดจริงโหดจริงอืม
ประเทศมหัศจรรย์เขาครับอันนี้ กดไม่ลงนะครับ
ครับ
รอมานานแล้วเนี่ยครับ
เนี่ยไอ้ยี่สิบเอ็ดบาร์เราเนี่ย เหลือเวลาอีก week หนึ่งดูที่จะปิดแดงไหมเนี่ย นะ ตอนนั้นที่เราเรานับบาร์ไว้นะว่าขาขึ้นเนี่ยนะครับ รอบเมื่อปี สองสิบถึงสองสิบสองเนี่ยเขา ยี่สิบเอ็ด บาร์ นะเราก็มองว่ารอบนี้ก็อาจจะเกิดการก๊อปปี้กันมา ยี่สิบเอ็ด บาร์เหมือนกันแต่ว่าบาร์นี้ยังเขียวอยู่เลยนะ อืม
อืม
เดี๋ยวรอดูกันไปนะครับ เพราะข้างบนเนี่ยจะว่าไปเขาก็ทำเป็น เอ่อ topping tail ข้างบนนะ ตัวเนี้ยในระดับเดือนเลยนะ ในระดับเดือน เนี่ย
อ่ะ
ครับ
มีโอกาสนะ
อืมอืมก็ก็ใจก็ยังคิดว่าน่าจะลงจังเลยเนี่ยอืม อืม
อืม
เผื่อว่าเงินทางนู้นจะไหลกลับมาทาง emerging market ไง ใช่ไหม
อ่าครับ
อินโดฟิลิปปินส์ไทย เวียดนามอะไรแบบเนาะมา มากระจายมาเศษๆมาเราบ้างนะเออ
เตรียมพร้อมอ่า
เตรียมพร้อมไหมนะคุณหมาย
ความพร้อมครับ
เออ
ก็ขอมันดีขึ้นบ้างนะครับผมตอนนี้ก็แย่กันอยู่นะครับ
อืมหุ้นไทยก็น่าเบื่อมานานครับ
อืม
เวลามันขึ้นจริงเรามักจะซื้อไม่ทันเสมอนะครับเดี๋ยวระวังให้ดีนะครับเออ
ใช่ครับผม อ่าใช่
เอาว่าเป็น
ช่วงเนี้ยครับช่วงช่วงบนย่ำแย่เนี่ยนะคุณตั้งเนาะ
เอออย่างเงี้ยแหละเผลอๆอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามา อย่าง เค ที เราก็ก็บายไปตามระบบนะครับ
อ่า
อาจจะ
อ่า
ทุกครั้งที่บายก็บางทีก็ฝืนความรู้สึกนะ เออ ฝืนๆว่ามันเอ๊ะทำไมมันบายช้าจังเอ๊ะทำไมมันบายตอนนี้จะไหวไหมเนี่ยอะไรเงี้ยก็ยังรู้สึกนี้ตลอดเวลาอยู่เลยแต่ก็อ่ะเป็นตามระบบไปก็แล้วกันอืม
อ่าใช่ครับผม อืม ครับ อืม
เออข่าวสารจาก เค ที เราก็ผ่านช่องทางนี้นะครับ เมื่อสนใจก็เรียนเชิญได้เลย
ครับ
อืม
โอเค ได้ครับผม
โอเคงั้นสัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้นะครับ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับผม